ส้มเกือบทั้งแผ่นดินก้าวไกลก็เรียกว่าแลนด์สไลด์เอาชนะในหลาย ๆ พื้นที่การจับขั้วรัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทยสองขั้วนี้มันมีโอกาสเขาจะไม่จับกันไหมมันก็เป็นประเด็นที่จำเป็นต้องคุยกันแหละเพราะว่ามันคือเรื่องราวของประเทศชาตินะครับแน่นอนครับหลังจากนี้เนี่ยคนกำลังจับตามองนะว่าสุดท้ายแล้วการจับขั้วรัฐบาลเนี่ยจะมีใครบ้างแต่ว่าตอนนี้ทิศทางที่ดีหรือสูตรในฝันเนี่ยคุณพิธาแกได้มีการออกมาแถลงแล้วนะครับว่ามีความตั้งใจที่จะดึงใครเข้ามาบ้างสูตรการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลมีก้าวไกลครับเพื่อไทยประชาชาติไทยสร้างไทยเสรีรวมไทยและเป็นธรรมซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะทางฝั่งของพรรคเป็นธรรมเขาประกาศใน Twitter แล้วฮะเขาบอกว่าเขายินดีที่จะร่วมกับทางก้าวไกลนะครับแล้วต้องการสนับสนุนให้คุณพิธาเนี่ยเป็นนายกคนที่30ต่อไปแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับในแวดวงการเมืองครับวันนี้ต้องมีการวิเคราะห์กันนะครับแน่นอนมันเป็นที่ประจักษ์กันอยู่แล้วนะครับว่าทางก้าวไกลเนี่ยได้ไป151นะเพื่อไทยได้141การจับขั้วรัฐบาลประเด็นคือมันมีโอกาสที่สองขั้วเนี้ยสองพรรคเนี้ยเขาจะไม่จับกันไหม
มันก็มีโอกาสนะ scenario แรกเนี่ยสูตรในฝันถ้าเป็นไปได้รับรองเลยสะท้อนเจตจำนงประชาชนเพราะมันสอดคล้องกับผลการเลือกตั้งแต่ปัญหาใหญ่เลยก็คือเรื่องของการจะทลายกำแพงสว
ครับ
เพราะยังขาดอยู่นะครับสูตรในฝันนี่คือ300กับ9ที่นั่ง
309ที่นั่ง
นะยังขาดอยู่ร่วมๆ70เกือบ70อะนะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นการใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับสูตรในฝันเนี่ยนะโอกาสเป็นไปได้เนี่ยก็ถ้าเป็นไปตามนั้นผมว่าประชาชนให้การยอมรับแต่ว่าก็คงไม่ง่ายเหมือนกันนะครับที่จะไปทลายกำแพงสวอีกสูตรหนึ่งก็คือการที่เพื่อไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ประชาชาติเสรีรวมไทยชาติพัฒนาชาติไทยพัฒนานะครับหรือชาติพัฒนากล้าต่างๆรวมกันเนี่ยถ้าเป็นสูตรนี้นี่คือก้าวไกลถูกไปเป็นฝ่ายค้านนะ
คิดอย่างนั้นไหมฮะ
ผมว่าไม่อยู่ดีเพื่อไทยจะออกมาเนี่ยนะครับมันจะมีปัญหา2เรื่องเรื่องแรกฝืนกับกระแสของประชาชนที่อยากให้ฝั่งประชาธิปไตยเป็นรัฐบาลนะครับประการที่2ครับเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยเขาประกาศตรงกันต้องให้พรรคอันดับหนึ่งตั้งรัฐบาลก่อนแต่มันอย่างนี้ด้วยนะครับอาจารย์ด้วยความที่กกต.สามารถจะมีอิทธิฤทธิ์ได้นะครับในการให้ใบส้มใบเหลืองใบดำไล่ส่วนต่างมันลดลงไหมหรือว่าตอนประกาศสสเนี่ยพอประกาศได้4
ครับ ครับ
745 คนก็ประชุมสภาได้เกิดส่วนที่ประกาศจะเป็นของก้าวไกลน้อยหน่อยล่ะไอ้ส่วนต่างที่เพื่อไทยแพ้ก็จะกลายเป็นเพื่อไทยขึ้นมานำได้แต่นี่คือสูตรที่หมายว่าเพื่อไทยเขาร่วมมือกับทางฝั่งลุงแล้วนะ ซึ่งผมถามว่าจะทำได้จริงเหรอ
คือตอนนี้เนี่ยปัจจัยผกผันเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของการประกาศรับรองผลสสพอสมควรเพราะว่าการประกาศรับรองผลจะเปิดสภาได้นั้นต้อง 95% คือ 475 ที่นั่งคราวนี้ถ้าครบ 475 จาก 500 แล้วเปิดสภาเนี่ยตัวหารมันลดลงนะครับมันอาจจะไม่ใช่ 376 จาก 750 อันนั้นคือโดยหลักการเพราะฉะนั้นพอตัวหารลดลงเนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันที่มันอาจจะทำให้เกิดปัจจัยอย่างเช่นการเข้ามามีบทบาทของสวนะหรือว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอาจจะมีการรวมกลุ่มกันของพรรคร่วมรัฐบาลเดิมกับพรรคฝ่ายค้านเดิมอีกบางส่วนด้วยนะซึ่งถ้าเป็นไปตามแบบนี้เนี่ยแน่นอนสวบางส่วนอาจจะสนับสนุน
มันมีอยู่ในสูตรของอาจารย์ไหม
แต่ปัญหาเรื่องจุดยืน มีอยู่ด้วยเหมือนจริงๆผมมี6 scenario นะ scenario 1อันนี้คงเป็นไปได้ยากละก็คือรัฐบาลเดิมจับกลุ่มกันเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วอาศัยสวดันแต่นั่นหมายความว่าจะต้องมีสสไม่น้อยกว่า
ฮะ
40 ซึ่งตอนนี้มันไม่ถึง
ฮะ
scenario นี้ปิดประตูไปได้เลย scenario ที่ 2พรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมนะอาจจะบวกกับพรรคใหม่สุดในฝันของพรรคก้าวไกลก้าวไกลก็จะตั้งรัฐบาลได้แต่ต้องทลายกำแพงสวให้ได้ก่อนนะ ส่วนสูตรที่ 3 ก็ที่เราคุยเมื่อสักครู่นั่นแหละครับเพื่อไทยข้ามขั้วไปจับกับฝ่ายรัฐบาลแล้วโดดเดี่ยวพรรคก้าวไกลกับรวมไทยสร้างชาติให้เป็นฝ่ายค้าน scenario ที่ 4 นายกคนนอก scenario ที่ 5 เลือกไม่ได้ไม่ถึง 376 ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ส่วน scenario ปิดสวิตช์สวถ้าเพื่อไทยก้าวไกลภูมิใจไทยรวมกันแล้วรวมบรรดาพรรคเล็กต่างๆที่เกิดขึ้นในฝ่ายค้านเดิมด้วย
ฮะ
ปิดสวิตช์สวได้เลยครับนะตรงนี้สะท้อนเจตจำนงประชาชนประชาชนสนับสนุนแน่นอน
ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในสายนะครับกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับเอากันง่ายๆเลยฮะมันมีโอกาส 100% ได้ไหมฮะว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยจับมือกัน
เราเคยแถลงไปแล้วว่ายึดมั่นในหลักการว่าพรรคไหนที่หนึ่งเนี่ยสมควรจะได้รับหน้าที่ในการเป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาลท่าทีเราชัดเจนในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายินดีสนับสนุนนะในการที่จะให้พรรคก้าวไกลเป็นงานจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เป็นภาระหน้าที่ของพรรคก้าวไกลเลยนะที่จะเป็นผู้ดำเนินการกำหนดประเด็นในการจัดกระบวนการต่างๆ
ครับผม ครับ ครับ ผมถามนิดนึงไหนๆจะคุยแล้วมีโอกาสไหมฮะจะไม่ได้จับมือกันแล้วไปจับกับขั้วอื่น
คือเบื้องต้นเนี่ยเราได้รับอำนาจมาจากประชาชนอย่างนี้นะครับมันยากที่จะปฏิเสธนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยเขามอบอำนาจให้กับฝ่ายประชาธิปไตยแล้วเนี่ยเราก็ชัดเจนฮะเราจะไปแย่งจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเราไม่ทำครับ
หลายคนถามกำลังจะมีคำถามถามว่ามีโอกาสไปจับกับทางฝั่งของภูมิใจไทยไหมถ้าเกิดว่าเขาดึงเข้ามาด้วยเนี่ย
มันเป็นคำตอบที่เรามอบให้กับทางแกนนำเขาเป็นผู้พิจารณาครับ
เป็นผู้ตอบโอเคคือที่ผมถามเพราะว่าภูมิใจไทยเป็นพรรคอันดับ3 แล้วส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเรามักจะเห็นการดึงพรรคอันดับ3เนี่ย
ครับ
ใช่
เข้าไปร่วมรัฐบาลอยู่บ่อยๆ
นั้น
ผมก็เลยอยากจะรู้
ไม่ถามไม่ได้ไม่ถามไม่ได้
มันไม่ถามไม่ได้มันจำเป็นต้องถามว่ามันมีโอกาสไหมที่เขาจะดึงภูมิใจไทยเข้าไปอีก
นี่แสดงว่ามีแฟนคลับเขาคงจะต่อว่านะทีเนี้ยจะ
ไม่ฮะผมคิดเอาเอง ผมคิดเอาเองผมว่าคงต้องมีแบบนี้ผมเลยอธิบายให้ฟังซะก่อนและเรื่องที่สองที่ผมอยากจะรู้ว่าทำไมถึงถามภูมิใจไทยเยอะๆว่าเขาจะเข้าไปจัดกับทางเพื่อไทยไหม
โอเค ครับครับ
คำตอบอยู่ตรงนี้ฮะฟังดีๆนะครับที่ผมถามตรงนี้เพราะว่าเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน
อืม
ถ้าเกิดว่าภูมิใจไทยกับเพื่อไทยไปจับมือกัน มันจะมีประเด็นเรื่องของคุณทักษิณนะฮะกับทางคุณเนวินซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเชื่อว่านะเป็นแบ็คทั้งสองฝั่ง
อืม ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูก
แล้วสองคนนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าประเด็นมันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันหนึ่งเขามาจับมือกันนะมันจะเป็นไปได้ไหมมันคือสิ่งที่ต้องถาม
แล้วเขาเป็นไม้เบื่อไม้เบาเนี่ยนะครับกับก้าวไกลด้วย
ใช่ถูกต้อง
ไปดูดงูเห่าเขาเยอะ
ก้าวไกลตอนแรกประกาศเลยว่าเขาก็ไม่เอาเรื่องของกัญชาเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันดับ3อ่ะส่วนใหญ่ในทุกๆยุคทุกสมัยมักจะเป็นตัวแปรสำคัญเราต้องมองข้ามไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
คือตอนนี้บอกตรงๆสูตรในฝันต้องไปถึง376ไหม
จำเป็น
ไม่ตามรัฐธรรมนูญเป็นนายกไม่ได้
มันก็ต้องมีการเพิ่มทีนี้จะเติมเนี่ยคุณจะไปเติมตรงไหนอะ
เติมด้วยเสียงสว67เสียง
อันนั้นคือสิ่งถ้ามันไปได้มันดี
เอางี้เดี๋ยวไปฟังทางฝั่งโฆษกพรรคก้าวไกลดีกว่าคุณรังสิมันต์โรม309เสียงซึ่งยังขาดอยู่จะไปต่อยังไงบ้างครับ
จริงๆผมคิดว่าเราต้องแยกก่อนการที่เรา เลือกนายกรัฐมนตรีกับการจัดตั้งรัฐบาลณจุดนี้นะครับเสียงของพรรคการเมืองฝ่ายค้านเดิมมันเพียงพอแล้วนะครับที่เป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพนะครับและสามารถที่จะทำนโยบายต่างๆให้กับประชาชนได้ที่ทุกคนกังวลเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดเอาไว้ใช่ไหมครับว่ามันต้องได้376ณตรงนี้มันยังไม่ได้แต่ขั้นตอนนี้มันคือเรียกว่าขั้นตอนของการเลือกนายกซึ่งในมุมของก้าวไกลเนี่ยเชื่อว่าไม่มีใครที่จะกล้าฝืนกระแสของประชาชนไปได้ฝั่งสวก็จะถูกเพ่งเล็งฝั่งของสสพรรคการเมืองอื่นอาจจะไม่ได้เข้าร่วมเป็นรัฐบาลของก้าวไกลก็อาจจะต้องคิดถึงในเรื่องของการเลือกตั้งระยะยาวในกรณีที่คุณฝ่าฝืนฉันทามติของประชาชนที่เขาอยากจะให้ขั้วนี้นะครับมาเป็นรัฐบาลคืออันนี้มันชัดมันสะท้อนผ่านการเลือกตั้งแต่นั้นถ้าเกิดว่ามันมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันสวนกระแสประชาชนเนี่ยระยะยาวมันก็จะส่งผลสะเทือนนะครับต่อพรรคการเมืองนั้นซึ่งมันก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าพรรคการเมืองบางพรรคหลังจากที่ผิดคำสัญญาเลยมันนำไปสู่อะไรบ้างเช่นเดียวกันสวไม่ได้มีความคิดเป็นเอกภาพทั้งหมดและก็ต้องบอกว่าตอนปี62เนี่ยสวเขาก็มีข้ออ้างเสียงของสภาล่างหรือสภาผู้แทนราษฎรนะครับในฝั่งของคุณธนาธรเนี่ยมันไม่สามารถรวมเกิน250ได้แต่ในวันนี้เรารวมเสียงได้309อย่างเงี้ยมันเกินกว่าเยอะมากนะครับข้ออ้างแบบนี้มันจะใช้ไม่ได้แล้วเมื่อผนวกกับความคิดที่ว่าสวเหลือระยะเวลาอีกไม่นานผมค่อนข้างเชื่อนะครับสวไม่น่าจะเป็นตัวแปรอย่างอุปสรรคเรื่อง370เนี่ยไม่น่าจะมากอย่างที่หลายๆคนกังวล